ที่เวลี่เวลี่แล้วจังหวะนี้โยนโอ้ทำไมโยนอย่างนั้นวะแล้วเฮ้ย โอ้ไอ้โอ้โห เจ็บเลย เฮ้ยเจลุกน้องพูดถึงนักเตะที่ฟอร์มกำลังดีแต่ดันมาโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานซะก่อนในโลกของฟุตบอลมีอยู่เยอะมากอาทิเช่นโรนัลโดหลุยส์นาซาริโอเดลิมาหรืออาร์ไนที่เป็นปรากฏการณ์ของโลกฟุตบอลมีผลงานการยิงประตูถล่มทลายตั้งแต่อยู่กับ PSV ไฮโอเฟนบาร์เซโลนารวมถึงอินเตอร์มิลานแต่พอมาถึงช่วงปี 1990 ถึง 2000 โรนัลโดต้องเผชิญกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่เข่าอย่างรุนแรงและอาการบาดเจ็บรบกวนมาอยู่เรื่อยๆจนมาถึงช่วงฟุตบอลโลกปี 2002 ที่โรนัลโดพาบราซิลคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกด้วยตำแหน่งดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์ยิง 8 ประตูและทำ 2 ประตูได้ในนัดชิงชนะเลิศกับเยอรมนีและหลังจากนั้นไม่นานโรนัลโดก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าตัวเขาเองได้เล่นในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกพร้อมกับอาการบาดเจ็บที่รบกวนอยู่ตลอดเวลาและสุดท้ายต้องแขวนสตั๊ดไปในช่วงวัยที่เร็วกว่านักฟุตบอลอาชีพหลายๆคนก็เพราะว่าการบาดเจ็บหรืออีกคนอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์กองหลังเดอะแบกของลิเวอร์พูลที่มีผลงานดีมากจนในช่วงปี 2019-2020 พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จหลังจากที่รอมานานผลงานส่วนตัวดีมากและในช่วงปีนั้นแทบจะไม่มีใครเลี้ยงผ่านฟานไดค์ได้เลยถึงขั้นเข้าไปชิงบัลลังก์ดอร์และได้อันดับ 2 ไปถึงขั้นที่ว่าผลงานอย่างฟานไดค์อีกไม่นานผมคิดว่าต้องได้บัลลงดอร์สักหนึ่งสมัยแต่ในปีรุ่งขึ้นปี 2020-2021 ฟานไดค์ต้องได้รับอาการบาดเจ็บ ACL อย่างรุนแรงจากเหตุการณ์ที่ปะทะกับจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันส่งผลให้ในปีนั้นผลงานของทีมไม่ค่อยดีเท่าที่ควรและสุดท้ายฟานไดค์ก็ได้กลับมาเป็นกองหลังเดอะแบกได้อีกลองมาคิดกันเล่นนะครับว่านักเตะเหล่านี้ถ้าไม่ถูกอาการบาดเจ็บรบกวนเป็นนักฟุตบอลที่จะโคตรโหดโคตรเก่งขนาดไหนเราอาจจะมองไม่เห็นภาพนั้นเลยก็ได้อย่างไรก็ตามมีนักเตะหลายคนที่สลัดอาการบาดเจ็บและกลับมามีฟอร์มที่ดีแต่ก็มีนักเตะอีกหลายคนที่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานจนไม่สามารถกลับมามีฟอร์มที่ดีจนหลุดแสงสปอตไลท์ไปได้เลยทุกคนกำลังงงใช่ไหมว่าเรื่องที่ผมพูดเกี่ยวอะไรหลังจากวันที่มันเจ็บยาวทุกคนเชื่อไหมว่าผ่านไปไม่ถึงอาทิตย์ไอเจไม่ได้รับโหวตเป็น Player of the Month ในเดือนนั้นเลยทุกคนโอ้โหคือแบบเด็กมันฟอร์มกำลังดีอะแล้วแบบมันเจ็บยาว3เดือนนะผมกลัวแบบว่ามันกลับมามันจะเล่นฟุตบอลได้ไม่เหมือนเดิมแต่สิ่งที่ผมเสียดายมากที่สุดนั่นก็คือโอกาสของไอเจเว้ยเพราะว่าเอเย่นได้เคยเข้ามาแจ้งว่าช่วงเนี้ยเหมือนมีแมวมองจากทีมใหญ่ๆเข้ามาจับตาดูฟอร์มการเล่นแต่เอาจริงๆนะเว้ยผมก็คิดเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงหลังฟอร์มไอเจมันดีมากมีทั้งผลงานแอสซิสต์และยิงประตูได้อยู่เรื่อยๆเอาจริงๆเหมือนจะเป็นตัวแบกของทีมด้วยซ้ำดูจากตอนนี้ทุกคนนี่คือวันแรกนะที่ทีมแพทย์อนุญาตให้เจกลับมาซ้อมฟุตบอลกับเพื่อนร่วมทีมได้อีกครั้งแล้วมันก็ดูมุ่งมั่นมากอะสีหน้าแววตาคือมุ่งมั่นที่อยากจะกลับไปเค้นฟอร์มเก่งเพื่อช่วยทีมได้อีกครั้งเอาจริงๆมันเค้นฟอร์มเก่งเพื่อจะช่วยทีมหรือว่าอยากจะย้ายทีมหนีก็ไม่รู้นะทุกคนไงก็ฝากแรงใจให้ Jay Wicha หน่อยนะว่าแต่ทำไมโค้ชลูกนิ่งของทีมถึงให้เจมาซ้อมยิงโทษล่ะนี่คือ session แรกเลยนะที่ว่าเจได้มาฝึกซ้อมเป็นการยิงจุดโทษของทีมหรือว่าอาจจะมีการเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงการยิงจุดโทษก็ได้นะทุกคนส่วนเนื้อหาใน part นี้จะดุเดือดขนาดไหนทุกคนไปติดตามกันครับ หลังจากที่บาดเจ็บวันนั้นนี่ก็ผ่านมาประมาณ 3 เดือนแล้วทุกคน แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เจได้กลับมาลงสนามนะ ก็มาเจอกับวัตฟอร์ด โค้ชก็ได้ส่งลงมานาทีที่ 82 แล้วทุกคน แล้วก็วัตฟอร์ดนำอยู่ 1-0 โอ้ยรัตโยวิชอีกแล้วจำได้ทุกคนที่ว่ามันยิงนาทีบาปใส่เรานัดแรกที่เจอกันวันนี้กูจะมาแก้แค้นมึง รู้หรือไม่กว่า 75% ที่ดูคลิปนี้อยู่ยังไม่ได้กด sub เพราะฉะนั้นช่วยกดไลค์กด sub ให้หน่อยนะครับ thank you โบโบ จะมาแก้แค้นหรือจะมาโดนย้ำแค้นวะทุกคนไงก็แบบฝากกำลังใจด้วยนะ Jay Wicha นัดแรกสำหรับการกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งโอ้โหแล้วบ้านของวัตฟอร์ดนะครับ ก็โอ้บรรยากาศนี้เอาแล้วว่าน้องยินดีด้วยยินดีด้วยน้องชายที่กลับมานะก็ขอให้เค้นฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้เร็วๆนะน้องนี่ก็เอาเป็นฟอร์มเอาอะไรดีเอาอะไรดีที่มันแบบเท่ๆหน่อยเอาเรตติ้งแล้วกันเหมือนเดิมไอเจก็จะเน้นเก็บเรตติ้งนะ โอ้โหมาถึงลงมาโค้ชก็สั่งบอกให้ pace level 1เลยนะน้อยเปล่านาที82มันต้องเวล5แบบ pace สุดเลยหรือเปล่าจังหวะนี้พลังงานมาเต็มเลยจังหวะนี้รับโลวิดเก็บบอลได้ครับออนมันที่ฝั่งขวาไนท์มีบอลอยู่วนกลับขึ้นไปคืนหลังนะโอ้โหแล้วก็ดูเหมือนวัตฟอร์ดไม่รีบนะโอ้โหโยนความกดดันที่เราเอาจังหวะนี้เราตัดบอลได้ครับแล้วก็เป็นบอลสวนกลับบอลก็เจขอบอลอ๋อแล้วโดนสไลด์แล้วจังหวะนี้รับโยวิดอีกแล้วส่งเข้ามาข้างในแล้วยิงกันจังหวะนี้โอเคโอ้โหทำไมจ่ายบอลอย่างนั้นวะ โอ้คือแบบข้อผิดพลาดเยอะเหลือเกินเอามาดูจังหวะนี้เป็นลูกตั้งเตะของฝั่งวัตฟอร์ดนะครับแล้วก็เคลียร์เล่นสั้นมาแล้วก็คลอง 1-2 เลี้ยงอยู่จังหวะนี้ล็อกแล้วเข้าในโยนโค้งเข้าไปแล้วจังหวะ2แถว2มีใครไหมยังถึงไหมออกมั้ง โอ้โหยังถึงอีกเอาดี88แล้วขอบอลหน่อยขอบอลก่อนจังหวะนี้แล้ววัตฟอร์ด ประคองอยู่หน้ากรอบเขตโทษนะครับเหมือนจะเล่นอ้าวแล้วจังหวะนี้ตัดบอลไม่ได้เจไปเอาขวาไปครับอาร์มสตรองแล้วข้างหน้ามีเพื่อนขอบอลแล้วเจไปเองไหมอ้าวแล้วเจได้จังหวะนี้ข้างหน้าไม่มีใครขอไปเองแล้วกันไปแล้วกูไปแล้วเจไอ้โล่งๆหักเข้าซ้ายนิดนึงแล้วซ้ายก้อยโอเค มึงมาดีกูบอกแล้วกูมาแก้แค้นมึงก็มาดีโอ้โหนาทีที่89แล้ว Jay Wicha ครับจากการ comeback ลงสนามครั้งแรกก็เป็นเรื่องเลยโอ้โหจังหวะนี้หลุดเดี่ยวมาคนเดียวครับไม่มีใครเอาอยู่แล้วทั้งฟอร์มทั้งสดทั้งใหม่โอ้โหจังหวะนี้บ้านแตกแน่นอนครับวัตฟอร์ดจากจะ3แต้มไอเจบอกไม่ยอมครับเอาเป็น1แต้มแล้วกันนะโอ้โหจังหวะนี้มาคนเดียวเลยแล้วกันครับจากสดๆอยู่เพิ่งลงสนามมาแล้วเจดีดสายก้อยโอ้โห จากบอลสวนกลับของลูกเตะมุมครับเป็นเรื่องแล้วเวลาแล้วเกมยังไม่จบครับจังหวะนี้ว่าไงครับจะมีโมเมนตัมที่ดีเกิดขึ้นไหมครับพลิกมา 2-1 ไหมอะไรไหมเดี๋ยวมาดูกันในเกมครับจังหวะนี้เป็นวัตฟอร์ดขึ้นเกมมาครับเฟเรล่าทางฝั่งขวามีเพื่อนแล้วสายขวาเราก็ยังคงเหมือนเดิมครับย่องย่องไม่เข้าบอลนะครับขึ้นมาตรงกลางครับ แล้วจังหวะนี้วัตฟอร์ดจะมีลูกทีเด็ดอะไรไหมเอาแล้วไม่มีใครเลยเอาดีเอ้ยจังหวะนี้บล็อกเอ้า เฮ้ยจานมันไม่โดนโอ้โหแล้วโอ้โห90ครับจังหวะนี้โอ้โหเสียจุดโทษหรือเปล่าต้องมาดูตำแหน่งการยืนครับว่าอยู่ในหรือนอกและจังหวะนี้เป็นข้างในนะครับแล้วดูมือเปิดไหมมือโอ้โหลำตัวกรรมการเอา DVR มันโอ้โหแล้วปฏิเสธอะไรไม่ได้โอ้เรียบร้อยครับ เอาดีนี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยคือแบบกูมาโคตรเท่แบบลงมายิงตีเสมอให้กับทีมนาทีที่ 89 แล้วอะใครจะไปคิดว่าแบบโอ้โหจะมาโดนจุดโทษแล้วแบบ
So there we have it, 2-1.
ประเด็นคือมันลำตัวมันไม่ได้มือกลางมือออกมาถูกป่ะทุกคนมันเลยแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยแบบโคตรดราม่าเกมนี้จากจะเท่อยู่แล้วอะโอ้โหแล้วจังหวะนี้ใจบอลติดน่าจะไม่มีอะไรแล้วโอ้โหแล้วก็ยังคงเป็นวัตฟอร์ดย้ำเราทั้งไปทั้งกลับเลยโอ้โหแต่เกมนี้มันน่าเสียใจตรงที่ว่า
The contest and
แม่งคือแบบมันในลำตัวจริงๆนะมันไม่ได้กางแขนออกไปอะกลับไปดูภาพช้าได้เลยแบบ
as far as the visitors are concerned.
โอ้โหแต่ก็เป็นวัตฟอร์ดอีกแล้วอะที่ซัดดราม่าบาปกูมา2เกมติดแล้วอะโอ้โหเกมแรกก็ดราม่านาทีสุดท้ายเกมนี้ก็นาทีสุดท้ายอีกโอ้โหใครจะไปคิดว่ามันจะโดนอย่างวันนี้แล้วก็ย้อนมาดูครับล่าสุดที่เจเจ็บไปก็เดือนธันวาชนะได้แค่2เกมแล้วโอ้โหแล้วดูเดือนพฤศจิกาที่เจไม่อยู่ครับแพ้ทุกนัดในบ้านตลอดทั้งเดือนคิดดูว่าฟอร์มมันจะตกลงไปขนาดไหนครับสำหรับเชฟฟิลด์เวนเดย์หลังจากที่ไม่มี
Yes, Derek, it was a tight game between two.
Jay Wicha ทำให้รู้ว่าไอ้เจมันเป็นเดอะแบกของจริงนะทุกคนแล้วก็นัดที่2วันนี้ก็พบกับ Queen's Park Rangers ครับโค้ชส่งลงมาทีที่59ทุกคนแล้วก็เป็นนัดที่2ในวันนี้ด้วยนะแต่ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนเป็นตัวจริงได้ครับก็เป็นตัวสำรองไปก่อนนะเพราะว่าฟอร์มเพิ่งกลับมาด้วยโอเคและ Jay Wicha ก็ได้ลงสู่สนามครับเปลี่ยนแทนจอร์จวินดาร์ในตำแหน่ง CM โดยตรงเลยนะครับ ในจังหวะนี้เป็นลูกเตะมุมก็ขอเล่นสูตรเลยแล้วกันก็ส่งสั้นมาแล้วเพื่อโยนเข้าไปในกรอบเขตโทษแต่โอ้โหในกรอบแน่นเลยยกออกมาข้างนอกบอลทันทีบามันยาเสียบอลก็พอแล้วจังหวะนี้โอ้โหบอกแต่ตัดบอลมาได้บามันได้บอลอยู่จังหวะนี้เหมือนจะไม่รู้กันแต่โอเค Jay Wicha ได้บอลอยู่สลัดหนีตัวประกบมาแล้วโยก 1-2 แล้วถึงอูโบข้างในยิงเลยไหมอ้าวแล้วจังหวะนี้โล่งๆโกมากินเรียบร้อยโอ้โหมาดี แล้วก็กลับมาเสมอแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็เชฟฟิลด์เวนเดย์ก็ตีเสมอได้สำเร็จนะครับโอ้โหแล้วมีการลงมาเล่นลูกเตะมุมของ Jay Wicha นะถามว่าเป็นสูตรไหมก็ไม่เอาจริงๆฟุกด้วยแหละมันจะเสียบอลอยู่แล้วและจังหวะนี้เป็นบอลบุกของควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เข้ามาตรงกลางมีใครไหมเคลียร์ยิงยัดเข้ามาในกรอบและจังหวะนี้บอลสวนกลับ Jay Wicha ได้บอลอยู่ส่งออกขวาไปถึงอาร์มสตรองข้างในมีแล้วส่งให้อูโบเจก็ขอบอลหน่อยขอบอลหน่อยพี่ผมได้อยู่โอเคแล้วจังหวะนี้เจไปคนเดียวโอ้โหเลยดึงกลับมาก่อนออกไปเลี่ยงขวาอีกครั้งหนึ่งครับอาร์มสตรองข้างในมองหาโล่งๆจะเปิดไหมแล้วยกเข้ามาอ้าวแล้วจังหวะนี้สกัดได้แต่ถึง Jay Wicha แล้วเจยิงด้วยสายไปโอ้โหแล้วหักข้อเข้าเสาแรกจริงๆน่ายิงเอาเสาสองนะแต่ว่าแบบมันไม่ถนัดด้วยไงแล้วมาจังหวะนี้เตะมุมเล่นสั้นสูตรอีกแล้วแล้วยกเข้าไปในกรอบเขตโทษจังหวะนี้ยกเข้าไปเลยแล้วโอ้เคลียร์ออกมาได้ครับชื่อเคลียร์ก็เคลียร์จริงและจังหวะนี้แถว2ยังเก็บได้อยู่ครับ จังหวะนี้ Jay Wicha ได้บอลกาจะเปิดแล้วล็อกหนึ่งทีส่งเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วอูโบยิงโอ้โหแล้วชาโลบาเก็บบอลได้อยู่บอลขอ Jay Wicha แล้วเสาสองมองเห็นแล้วโอ้โหยิงหลุดกรอบออกไปเองเจ แต่จริงๆมันอาจจะติดบล็อกอะถ้าไม่ยิงโด่งอะแต่ก็เลยแบบกดไม่ลงครับบอลเหินข้ามคานไป เคลียร์ยาวมาจากผู้รักษาประตูแล้วจังหวะนี้ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์เก็บบอลได้แล้วบอลอยู่ที่พี่โลบออกมาจากทางฝั่งซ้ายเจขอบอลอยู่แล้วส่งเข้ามาหน้าบามันชิงออกซ้ายไปจอห์นสันแล้วโลบ ข้างในมีเจขอบอลอยู่แล้วส่งมาถึง Jay Wicha แล้วเจมองไปที่เสา2มองโยกกับหนึ่งทีแล้วยิงเข้าเสาแรกโอ้โหมาแล้วถึงกับล้มตัวลงไปนอนเลยครับจังหวะนี้ผู้เล่นควีนส์ปาร์คเรนเจอร์โอ้โหเจกลับมาพลิกพาเชฟฟิลด์เวนเดย์ขึ้นนำ2-1ครับโอ้โหจากการลงสนามมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับโอ้และเป็นเรื่องและบ้านแตกอีกครั้งหนึ่งครับที่สนามของเชฟฟิลด์เวนเดย์ในวันนี้โอ้โหและตัดมาที่ลูกเตะมุมหวังว่าจะไม่มีดราม่าอะไรนะผมขอแค่นี้แหละจริงๆมันจะจบแล้วแล้วจังหวะนี้ Jay Wicha แล้วโอ้โหไม่มีอะไรครับเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่โมเมนตัมหรือเปล่าท้ายเกมหวังว่าจะไม่มีนะถ้าจบเคลียร์ไปนี่ได้ก็คือ3แต้มครับหวานๆแล้วเคลียร์ออกมาก็ยังไม่พ้นจังหวะอันตรายแล้วคุกแล้วเจเข้าไปบังอยู่ครับพยายามใจเย็นขอจะหมดเวลาแล้วคดเคลียร์ทิ้ง แล้วกรรมการว่ายังไงกรรมการบอกยังให้เล่นต่อโอ้โห จังหวะนี้เอาดีๆแค่เคลียร์ได้คือจบแค่เคลียร์ได้คือจบแล้ว Jay Wicha เคลียร์บอลออกไปทิ้งแต่ก็ยังไม่พ้นเขตอันตรายมงเข้ามาและจังหวะยิงไกลเจบล็อกไว้ได้แล้วหมดเวลาการแข่งเฮ้ย เอาดี อะไร กรรมการโอ้โหจะบอกว่าแฮนด์บอลอีกแล้ว โอ้โห เอาดีอะไรวะเนี่ยแล้วขอเซฟโอ้โห ทุกคนกำลังจะพูดเลยว่ายังไม่มีดราม่าอีกแล้วโอ้โหแล้วเรียบร้อยเลยครับควีนสปาร์คเรนเจอร์ตามตีเสมอได้จากลูกจุดโทษ ที่นาทีบาปอีกแล้วโอ้โห แบบนี้ก็ซวยดิ Jay Wicha ทำได้แค่เสมออีกแล้วนะครับโอ้โหจะ เอาดีๆมันจะดราม่า2เกมติดเลยเหรอประเด็นคือเกมนี้เจทำเสียจุดโทษด้วยโอเคแต่ไม่เป็นไรครับ ผ่านแล้วก็ผ่านไปจังหวะนี้ก็เราได้อัพ perk เป็นขั้นที่3แล้วนะครับก็มาใส่พลังแฝงเพิ่มเติมมาได้อีก1พลังแฝงครับที่ใส่อยู่ก็เป็น first touch นะครับหรือว่าการดูดบอลลงหรือการเอาบอลลงที่ smooth และดีขึ้นนะครับแล้วก็อันที่2ที่ใส่อยู่เป็น low drive นะครับหรือว่าการยิงลูกเลียดที่มันเข้าเหลี่ยมเข้ามุมได้คมมากๆเลยในช่วงหลังที่เจทำและอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะได้ก็คือมองไปที่การโยนบอลยาวหรือการ cross บอลนะครับเพราะว่าช่วงหลังเจก็มีการตัดบอลจากกลางสนามแล้วก็วิ่งพุ่งไปทางซ้ายหรือขวาบ้างเพื่อจะ cross บอลเข้ามาก็มองไปที่พลังแฝงที่ช่วยในการ cross บอลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็มีอยู่อันนึงที่ผมจำได้นี่ครับน่าจะเป็น long ball pass นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการโยนบอลก็ประมาณนี้ ส่วนเกมที่บุกไปเยือนมิลวอลนะครับก็เจถูกส่งลงสนามนาทีที่ 56 นะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ทั้ง2ฝ่ายเลยครับก็เสมอกันไป0-0ครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่น่าเบื่อนะครับทุกคนก็เลยแบบตัดมาให้ดูแค่นิดๆหน่อยๆครับมีจังหวะยิงบ้างอะไรบ้างของ Jay Wicha แต่ก็ทำได้แค่เสมอนะก็ไปเจอกันเกมหน้าเลยทุกคนส่วนเกมนี้ครับเป็นเกมที่เราเจอโรเทอร์แฮมยูไนเต็ดนะครับหรือว่าเกมในบอลถ้วยนะ FA ครับนะครับถ้าเราผ่านรอบนี้ไปได้ก็มีโอกาสได้เจอทีมใหญ่หรือทีมจากพรีเมียร์ลีกมากขึ้นนะครับเจก็ถูกส่งลงมาสนามเป็นตัวสำรองอีกแถมเชฟฟิลด์ยังนำอยู่1-0นะครับเป็นเกมบุกของโรเตอร์แฮมนะครับแล้วก็บอลอยู่ที่กรีนนะครับตรงกลางมีใครไหมแล้วเจเข้าบอลหน่อยเจต้องเข้าบอลจะย่องอะไรแล้วโอ้โหแล้วจังหวะนี้โอ้โหแล้วเรียบร้อยเลยครับและโดนไปแล้วครับ1-1ครับลงมาก็คือโดนยิงเลยโอ้โห Jay Wicha แล้วเนี่ยแล้วก็เป็นลูกเตะมุมของเชฟฟิลด์แล้วก็วีดาร์โยน cross เข้ามาเคลียร์ก็ได้ครับจังหวะนี้อ้าวแล้วจุดโทษปะ และเป็นจุดโทษของเราบ้างแล้วโอ้โหขอบ้างเราหลังจากที่โดนดราม่าจุดโทษมา2เกมติดแล้วจังหวะนี้ถามว่าชัดไหมก็ ไม่ชัดครับเพราะมองไม่เห็นอะไรวะนะ <laughs> ไฮไลท์อะไรวะแล้วจังหวะโอโบก็ชัด ฮะ นี่มึงยิงอะไรเนี่ยโอ้โหแล้วนี่แหละครับคือสาเหตุที่ว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวยิงจุดโทษนะครับแต่ว่าเจก็ได้ฝึกซ้อมอยู่บ้างแต่โค้ชก็ยังไม่ไว้ใจครับแล้วเป็นเกมใหญ่แล้ว Jay Wicha ขอบอลมาจังหวะนี้แล้วเจกดด้วยเท้าขวาโอ้โหแล้วเรียบร้อยเลยมึงก็มาดีโอ้โห ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ Jay Wicha ครับ2-1แล้วครับหลังจากที่ลงมาเปลี่ยนเกมให้ฝั่งตรงข้ามเสมอครับแล้วจังหวะนี้เจก็ขอซัดเองครับเข้าตาข่ายเรียบร้อยเลยครับขึ้นนำอีกครั้ง2-1ครับแล้วก็จังหวะนี้น่าจะไม่มีอะไรน่าจะหมดเวลาน่าจะปิดผลได้พอนะดราม่ากูขอพอแค่นี้นะครับใจเย็นน้องเคลียร์ก่อน กรรมการหมดเวลาแล้วโอ้โหทด2เกินไปแล้วเฮ้ยใจเย็นโอ้เลยเจตัดบอลได้จังหวะนี้เจไม่ยอมแล้วแล้วคลองบอลกะดึงเข้าเราแล้วเรียบร้อยครับในเกม FA ครับแล้วเข้ารอบไปได้สำเร็จนะครับเอาชนะลอตเทอร์แฮมยูไนเต็ด2-1ครับจาก Jay Wicha โอ้โหเอาแล้ว เกมนี้ได้เป็นฮีโร่สมใจแล้วโอ้โหแล้วต่อไปเจออาร์เซนอล เฮ้ย เอาละมันได้โอกาสของเราแล้วลงไปตัวจริงครั้งแรกนะครับหลังจากการกลับมาจากการบาดเจ็บนะครับ Jay Wicha ได้ลงตัวจริงพบกับอาร์เซนอลครับก็หวังว่าจะโชว์ฟอร์มที่ดีให้กับสตาฟโค้ชหรือทีมงานอาร์เซนอลได้เห็นนะครับว่า Jay Wicha มันมีของดีขนาดไหนครับก็ที่ผ่านมาเราเคยเจอกับทีมในพรีเมียร์ลีกแค่เกมเดียวมั้งที่ต้นฤดูกาลที่เราเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ใช่ไหมบอลคาราบาวที่ตกรอบไปแล้วก็นัดนี้มาพบกับอาร์เซนอลในเกม FA ครับนะครับแล้วก็โอ้โห เป็นเรื่องที่ดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับแฟนๆเชฟฟิลด์ครับก็คือได้ดูทีมจากพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลนะครับติดขอบสนามนะเพราะว่าวันนี้อาร์เซนอลมาเยือนเราในบ้านเลยนะครับก็ จะมอบของขวัญที่ดีให้กับแฟนบอลได้ไหมครับอย่างน้อยก็ขอแค่สู้อย่างเต็มที่นะครับจังหวะนี้ตัดเข้ามามิโตวิชบอลอยู่ที่แซมบี้โลกองก้ามาติเนลลี่ครับบอลเอาจังหวะนี้ Jay Wicha ตัดบอลไม่ได้แล้วบอลถึงบาร์มันครับแล้วเจส่งไปโอ้โหแล้วพลาดเองครับจังหวะนี้บอลที่โอเดการ์ดโอ้โหแล้วจังหวะนี้ถึงมาติเนลลี่แล้วหักขวายิงโอ้โห เอาดีแม่งก็คมเกินว่านี่ครับคือคลาสของพรีเมียร์ลีกอย่างเห็นได้ชัดนะครับว่าคือถ้าพลาดแม้แต่วินาทีเดียวก็คือโดนได้เลยครับในจังหวะนี้มาติเนลลี่ครับหักเข้าเต็มสามเหลี่ยมเลยโอ้โห นำไปแล้วครับอาร์เซนอลตามฟอร์มครับตามคาดแต่ว่าเราก็ยังไม่ย่อท้อครับเราต้องสู้กันต่อไปครับบอลยังมันเพิ่งเริ่มครับทุกคนแล้วจังหวะนี้บอลที่ Jay Wicha ออกไปที่ฝั่งซ้ายครับพี่เลิฟส่งมา Jay Wicha ขอบอลอยู่แล้วเจข้างหน้ามีใครไหมไม่มีใครเจพิงแล้วพลิกไปไม่ได้โอ้โหแน่นมากครับส่งเข้าในมาที่กาซาม่าแล้วยิงไกลโอ้โหได้ทักทายอาร์เซนอลบ้างครับแต่ยังไม่ถึงผู้รักษาประตูเลยนะครับจังหวะนี้ก็กาซาม่าขึ้นบอลมาครับบอลอยู่ที่ Jay Wicha ครับข้างหน้ามีคนวิ่งอยู่แล้วออกไปทางฝั่งขวาบอลที่วิ่งพี่วิ่งส่งเข้าอะไรวะน่ะคือเล่นอะไรกันเนี่ยโอ้โหแล้วจังหวะนี้บอลอยู่ที่ชาโลบัสตัดบอลมาได้ยังไม่จบครับบอลอยู่ที่กาซาม่า Jay Wicha ขอบอลมาแล้วล็อกหลบใส่คิมมิดแล้วยิงทักทายประตูอาร์เซนอลบ้างแต่ไม่ใช่หลายาครับโอ้โหใช้ประตูสำรองหรือว่ามือสามลงเล่นเลยครับจังหวะนี้แล้วก็ Jay Wicha ได้เป็นคนเตะมุมครับแล้วก็เล็งซ้ายเล็งขวาอยู่ครับไปที่ใครดีว่าส่งให้ใครไม่ได้เลยแล้วคอสเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อหวังลุ้นแต่ก็เคลียร์ออกมาได้ครับเตโอบอลอยู่ที่บาร์มันส่งเข้ามาข้างในมากาซามาแล้วเจขอบอลเองแล้วเจล็อกทีนึงโอ้โหแล้วเรียบร้อยโดนเสียบครับและจังหวะนี้ขึ้นเจ็บอีกแล้วอย่าบอกว่าน้องใจเย็นคงไม่มีโอ้ฮะเฮ้ย เอาดีๆ เอ้าเจน้องลุกโอ้โหอย่าบอกนะว่าเจ็บอีกแล้วอ่ะ ขอร้องได้โปรดเพิ่งหายมาน้องเพิ่งหายมา EP นี้เลย โอเคแล้ววิ่งได้ต่อครับหวังว่าจะไม่เจ็บอะไรมากมายครับบอลอยู่ที่บุโยซาก้าขึ้นมาอยู่ส่งขึ้นหลังมาที่ทิมเบอร์แล้วตัดมาที่จังหวะนี้ Jay Wicha ได้บอลแดกโอ้โหอาการบาดเจ็บก็ยังไม่หายครับแล้วยกแต่จังหวะนี้ถึงอยู่ครับพี่เลิฟส่งมา Jay Wicha แล้ว Jay Wicha ใส่ก้อยเลยแล้วกันครับแต่ว่าไม่ดีครับจังหวะนี้ตอนนี้ไม่ดีแล้วคือไม่ดีเลยครับเจเจ็บอีกแล้วนะครับอย่าบอกน้องๆว่าจะเจ็บนานอีกแล้วจังหวะนี้พลิกมาอยู่ใน game ก่อนแล้วกันแล้วเจหักคอแล้วยิงเองเลยชนคานโอ้โหเสา อะไรก็ช่างแต่ชนครับยังไม่เข้าแล้วเจยิงตามน้ำอีกครั้งหนึ่งครับหวังว่าจะใส่สกอร์ให้กับทีมได้นะครับโอ้โหแล้วก็นาที38ครับเจก็ยังคงเจ็บอยู่แล้วบอลอยู่ที่โอเดกาดไหลยาวมาบูโยซาก้าและเอียงยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหจากไม่ได้ก็เป็นโดนครับ บอกแล้วว่าบอลระดับนี้ไม่มีอะไรต้องให้ค้างคาใจเลยนะครับก็โดนก็คือโดนครับโอ้โห อาร์เซนอลขึ้นนำไปแล้วครับตามฟอร์มครับไม่มีอะไรผิดคาดนะครับเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับเป็นรองอยู่เยอะมากครับหลายขุมนะครับทั้งกำลังเชิงลุกแล้วก็ตัวสำรองนะครับแล้วบอลอยู่ที่วอลเล่เจก็ยังไม่ยอมครับโค้ชก็ยังไม่เปลี่ยนออกหรือเจมันฝืนก็ไม่รู้ครับไม่บอกใครว่าตัวเองเจ็บหรือเปล่าส่งเข้ามาบอลอยู่ที่ Jay Wicha อีกครั้งหนึ่งนะครับไปไม่ได้เองหมุนกลับมาแล้วส่งข้างในมาที่พี่วิงเข้ามายืนตัวกลางแล้วพี่วิงยิงเองเลยแล้วกันมาที่ก่อนจบครึ่งแรกครับ เราก็ตีเสมออาร์เซนอลไป2-1ครับจากพี่วิงแล้วก็แอสซิสต์ของ Jay Wicha พลิกมาจังหวะนี้โอ้โหไปเองแล้วพี่วิงยิงด้วยเท้าซ้ายครับเข้าเสาแรกโอ้โหแล้วมันเกินคาดไปมากๆนะครับทุกคนและเท่ากับว่าครึ่งหลังเราตามอาร์เซนอลอยู่แค่1ลูกนะทุกคนโอ้โหแต่ต้องมาดูว่าครึ่งหลังไอเจมันยังจะฝืนลงเล่นอีกไหมนะทุกคนโอ้โหแล้วก็เริ่มต้นมาด้วยครึ่งหลังและเจยังอยู่ในสนามครับแสดงว่าโอ้โหแต่อาการบาดเจ็บก็ยังไม่ได้หายครับยังขึ้นรูปบวกอยู่แสดงว่าไอเจไม่ได้บอกใครครับกะจะฝืนเล่นล็อกซ้ายออกมาจังหวะนี้ออกมาที่กาซาม่าข้างในมีเจมองเข้าไปข้างในไม่มีใครมันแล้วโยนข้ามไปทางฝั่งด้านซ้ายแล้วไม่ถึงครับแล้วจังหวะนี้เกี่ยวมาได้แต่บอลเอาเจเก็บตกได้แถว2แล้วก็มองกับเพื่อนครับส่งออกไปทางด้านขวากาซาม่าแล้วเจวิ่งเข้าไปหาช่องแล้วกาซาม่าไปเองจะคอนเข้าไปแล้วส่งมาเจบอกขอบอลพี่แล้วผมไปไม่ได้ผมต้องยิงตรงนี้ไม่เลยมาที่โอ้โห เรียบร้อยเลย Jay Wicha เบิร์สกอร์แรกใส่อาร์เซนอลได้แล้วพาทีมตีเสมออาร์เซนอล2-2ครับไม่ใช่แค่ลูกเดียวแล้วเชฟฟิลด์เวนเดย์ยิงอาร์เซนอลได้2ลูกโอ้โหและลูกนี้ Jay Wicha ด้วยความที่ว่าอาการบาดเจ็บไปไม่ได้ก็ขอยืนอยู่ตรงนี้และซัดตะบันเข้าเสา2โอ้โหแสกมุมผู้รักษาประตูไปเลย Jay Wicha เอาเรื่องไหมล่ะ แต่สิ่งที่ไม่ดีเลยคืออาการบาดเจ็บที่มันรู้สึกว่าเหมือนมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆและจังหวะนี้เหมือนโค้ชจะมองเห็นนะครับว่าเจมีการบาดเจ็บก็เหมือนจะเรียกข้างสนามลงมาวอร์มแล้วจังหวะนี้ Jay Wicha ส่งบอลอ้าวแล้วล้ำหน้าเหรอโอ้โหแล้วเกือบได้อ่ะสักทีเปลี่ยนมันออกสักทีมันบาดเจ็บตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วทนมาจนยิงอาร์เซนอลได้ลูก 2-2 โอ้โหและเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับพลิกล็อกแบบโคตรน่าเหลือเชื่อครับไปเคลียร์อาร์เซนอลตกรอบ FA ครับด้วยสกอร์4-3นะครับโอ้โหผมดูเองผมยังไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยทุกคนว่าทีมเชฟฟิลด์ของเราจะเอาชนะอาร์เซนอลได้ทุกคนแค่เสมอไม่ยังไม่มีภาพเลยที่ดูดิแต่ตอนนี้ขออย่างเดียวเลยว่าทุกคนคือบาดเจ็บให้น้อยที่สุดโอ้โหแล้วไม่เป็นอย่างนั้นวะทุกคน3เดือนเป็นอย่างน้อยและประเด็นคืออะไรรู้ป่ะนิ้วเท้าหักที่เดิมนั่นแหละคืออาการบาดเจ็บล่าสุดแสดงว่าโค้ชอะฝืนเอามันลงเล่นเป็นตัวจริงทุกคน ก็เท่ากับว่าอาจจะกลับมาไม่ทันในลีกนั้นที่เหลือก็ได้เพราะว่านี่เดือนมกราแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ part หน้าก็เข้าสู่ช่วงปิดฤดูกาลแล้วทุกคนและเส้นทางอาชีพของเจจะเป็นอย่างไรจะได้ย้ายทีมไหมหรือว่าจะเล่นกับเชฟฟิลด์ต่อหรือว่าถ้าย้ายทีมทุกคนอยากให้ย้ายไปทีมไหนก็ลองคอมเมนต์มาไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้อาการบาดเจ็บของเจด้วยทุกคนและพบกันใหม่ part หน้าทุกคน see you โบโบ